บรรยากาศที่งานนะคะตอนนี้น้องสิบสองถ่ายภาพ
วิวิวิอย่าคุย
เอาท่าไหนน้องวิบอก
เอางี้เอางี้เอางี้หัวใจอย่างเงี้ย
อย่าลืมเติมปากให้พี่ด้วยนะวิ
หัวใจอย่างเงี้ยหัวใจอย่างเงี้ย
ปากพี่ไม่แดง
หัวใจอย่างเงี้ย
อ่าหัวใจ
โอ้ยท่าเยอะนะดูดูดูมา
เอาท่าไหนอีก คนทำไม่เป็นอ่ะ ทำไม่เป็น อย่าพัดทำให้หน่อย
นายแอดลาสนายแอดลาส
ความลง นั่นลง ลงยกตึง ยกตึงนิด
อย่างเงี้ยถูกแล้วถูกแล้ว
ได้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเดียว
บังหน้าบังหน้า
โอ้ยสอนคนแก่คือยาก เดี๋ยวให้ไรอันสอน
มืออะไรเนี่ย
ช้า
แต่พี่ถ่ายไปขำไป
ไม่ เพราะว่าบานบานหนูก็แบบ
เดี๋ยวดูท่าลงก่อนนะคะ เดี๋ยวใครจะท่าสวยที่สุด
อุ้มอย่าพัดด้วยอุ้มอย่าพัดด้วย
มีกันอุ้มด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาอย่าพัดด้วย
อย่าพัดอย่าพัด แม่อยู่กันไรอันดิคล่องนะ
นี่ทำไมแม่ขาหักไปนะเขาสวนน้ำหน้าเลยเนี่ย
พูดให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
แม่แม่หลายคนถือไม้เท้าอยู่หาไม่เจอตอนเจอไรอันรู้ทิ้งตอนไหน นั่งรถเข็นก็ทิ้งรถเข็น แม่แม่ไรอันก็ประมาณนี้ค่ะ
สวยอ่ะ
เอาไปให้ตือหวนเหรอ อ๋อ
มันเล่นไม่ได้หรอก
ตือหวนเหรอ ตือต่อย ตือต่อยเลยพอเล่นของเล่นอยู่นะคะ
เนาะ ตือต่อยยังดี